สวัสดีทุกคนอีกครั้งแล้วกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่นเป็นเรื่อง Channel นะ วันนี้เราอยู่กันกับ Genshin Impact เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันพิเศษ วันนี้เนี่ย Xiao เข้าตู้นะครับ Xiao เข้าตู้ แต่ก่อนที่เราจะทำการเปิดอะนะเขาจะมีให้ทดสอบเพราะว่าสั่นสะเทือนทั้งภูเขาคืออะไรวะอ๋อมันเหมือนเหมือนเป็นบอสปะ เออมันเหมือนเป็นบอสบอสใหม่บอสใหม่ เราต้องทำการลองดูก่อนว่าแบบว่าตัวน้องเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ สุดยอดสุดติ่งกระดิ่งแมวไหมวะเออสุดติ่งกระดิ่งแมวแล้วเราต้องทดลองใช้กันก่อน ให้เห็นถึงความที่แบบว่าเอ้ยสุดยอดแค่ไหนเนี่ยลองดูโจมตีนะครับ เฮ้ยมันฟับฟับเลยเหรอตีทีเดียวฟับฟับเฮ้ยช่อเฮ้ยช่อฮึบฮึบฮึบ เออกระโดดฟาดอ๋อเวลากดง้างคือกดค้างมันข่วนขึ้นนะครับ แล้วเราสามารถพุ่งได้สองทีอ่ะฟึบฟึบอ๋อ ก็ดีนะเอาไว้ออกจากไฟออกจากการต่อสู้ เอามาลองดูกันดีกว่าว่า เออ
みんなを守
ติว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 โอ้ยโอ้โห อันตีมาทำอะไรได้ก็ไม่รู้ โอ้โหท่ามันอลังการขึ้นมาเนี่ย เฮ้ยกระโดดสูงเหรอเฮ้ย เฮ้ยฉาตอนที่ใส่หน้ากากกระโดดสูงแล้วก็เออ เออเออ เออทุกคนมีหอกแบบพุ่งออกมาด้วยนะ เออจากพื้นครับ ผมจำจากไอ้นี่ได้จากไอ้ที่ cinematic ใช่ไหม cinematic เขาแบบว่าเห็น เห็นบาบาทอสเล่นเล่นดนตรีอยู่กลางน้ำใช่ไหมเออเห็นบาบาทอสเล่นดนตรีอยู่กลางน้ำเราเอารูปปั้นบาบาทอสมาไว้ตรงนี้เนี่ยแล้วเราก็ ทำว่า Xiao ยืนหันหลังแบบนี้อ่านี่คือเป็นการก๊อป compose นะครับในการเปิดทีละ roll ครับผมทีละ roll วันนี้สรุปแล้วเราจะมาทำการเปิดเพื่อหา พี่ Xiao กันนะตอนนี้เรามีการอธิษฐานอยู่ทั้งหมด เก้าพันห้าร้อย เพชรกับอีกหกหมุนนะฮะประมาณห้าสิบเก้าโลบวกอีกหกรวมเป็นรอบนี้หกสิบห้าโลนะครับผมหกสิบห้าโลมาพร้อมนะเราแบบเออเนี่ยคนเลวเออคนเลวโผล่มาแล้วแล้วเราก็จะมาตีเผลอครับหนึ่งที ไปเลย อันแรกเขาเรียกล่อเปิดล่อเข้าใจไหมเข้าใจเขาเปิดล่อไหมมันจะอันแรกมันไม่ดีเว้ยเราทำการเปิดล่อเพื่ออันที่สองนี่ไง เออกูล่อมาสองอัน สาม เออ สี่ไป เอาไปว่าห้า ดูชาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยง่วงอ๋อม่วงม่วงม่วง Diona มาได้ผล support เราจะไม่ธรรมดาต่อไปไปต่อเลยครับไม่รอแล้ว เผลอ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 ไหมเผลอเผลอไหมแต่หนทางสว่างสวัยครับคำเชิญนั้นสว่างสวัยอ่ะมันมีรูปปั้น Xiao อยู่ตรงนี้เว้ยเออพอมันมีรูปปั้น Xiao ตรงนี้เราก็เลยทำการขอพร Xiao ไปหนึ่งทีเอามาได้หนึ่งที <laughs> เจิดจ้าเจิดจรัสไปต่อเลยไม่รอแล้ว เฮ้ยเฮ้ยม่วงติดม่วงติด Diona ต่อว่ะ Diona ต่อว่ะเฮ้ยเออได้อยู่ได้อยู่ผมมี Diona อยู่นะตัวหนึ่งแต่ไม่ใช่ดาวหนึ่งยาวๆโอเคมัน เก้าพัน เพชรเขาเรียกว่าเลขเก้าเนี่ย เก้าพันยี่สิบห้า เขาว่าจะโชคดีผมเปิดไปเลยสิบอันเอาไปเลยสิบอัน ไป ไอ้ทองมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะฮึดจ้าฮึดจ้า Xinyan อีกแล้วเหรอต่อไปต่อไปต่อไปไม่หยุดยั้งมา มาเลย ธรรมดาครับนนนขออนุญาตเกียรติ <laughs> เอาว่า วันนี้เขามาบอกแล้วเราจะไม่เกลืออีกต่อไปเว้ยทุกคนต้องทำการใจเย็นๆเพราะทุกคนใจเย็นๆแล้วอ่ะ มันจะไปอีกสิบอัน เออฮึชา ม่วง ฮึชาสองสองมาสองมาสาม มาเป็นอาวุธเหรอสีม่วงมาเป็นอาวุธเลยมาเป็นอาวุธจริงด้วย <laughs> อาวุธเข้ามา <laughs> ยังไงยังไงตอนนี้อธิษฐานทีละอันแล้วนะฮะสิบอันมันหมดโชคไปแล้วตอนนี้ทีละอันทีละอันนะฮะไปต่อเลยไม่หยุดจังเรายังไม่หยุดจังเรายังไม่หยุดจังสีม่วงสีม่วงมา เอามาได้ครบทุกตัวในตู้แล้วตอนนี้ เราทุกอย่างแล้วไปต่อรัวรัวนัวนัวไม่หยุดยั้งปึ๊บ ไป เราจะไม่เกลือกันอีกต่อไป Xiao ต้องมาบอกแล้วว่าโอกาสมันเยอะเพราะว่าไอดีเนี้ยมันเป็นไอดีของตัวผู้ไว้ตัวผู้มันชอบออกเอาไปเหลือสี่พันห้าเพชรแล้วมาไหมมาไหมยังไม่มายังไม่มาต้องรอจริงๆนะแบบว่าใช้เสียงเยอะแล้วก็เลยทีเผลอไปหนึ่งทีอะ ฮึบปะ เออหลุย ต่อฮึบ ชู จ้าไปแล้วสี่พันหลักสี่พันหลักสี่พันสีม่วงสีม่วงมาเอาวะ ฮึบตัวนี้ต้องต้องติดกันแล้วเหลืองต้องมาแล้วทอง ไม่ทองแล้วสามพันห้า สามพันห้าพี่ว่ายังไงครับสามพันห้า ฮึจ้า ไปเลย ทำไมมันมันฟ้าเยอะจังอ่ะรู้สึกว่าแบบแสบตาว่ะเราต้องการแสงฟ้าเว้ยเอาวะเราต้องการแสงฟ้าเราต้องการแสงฟ้า เรากันแสงฟ้าเรียบร้อยแล้วตอนนี้ โอเค นี่อุตส่าห์กันแสงฟ้าเลยนะสรุปแว่น แว่นกันแสงนี่กันแสงสีฟ้าจากจอคอมเนี่ยไม่ได้หรอมันหก ลงไปอีกหนึ่งใครกันเนี่ย ใครกันเนี่ยเอาว่าม่วงมาแล้ว ชู อาวุธมาสองแล้วเนี่ย แล้วมันไม่ใช่อาวุธที่ใช้ด้วยนะ จ้า ไป ไปเสี่ยวหวังเฉยได้ตามออกไปแล้วตัวหนึ่งนะ เห็นต้องมาแล้วอุตส่าห์ใส่แว่นกันแสงฟ้านะกันแสงฟ้าให้ผมหน่อยวันนี้ผมบอกแล้วว่าจะไม่เกลือยต่อไปมันต้องเป็นสีอื่นบ้างสิครับ ตัวต่อไปต้องมาแล้ว ไม่มา ตัวต่อไปต้องมาแล้ว ตะโกนแบบนี้มาสามสิบสองจุดห้าสามรอบแล้วเออพี่ลองมาแล้วโหดจัดจริงนี่ เนี่ยผมก็จะเอามาเข้าทีมเหมือนกัน อ้อม่วงอ่ะ ไม่ทองแล้วหรอ มาทำไมวะเนี่ยนะ นอน ไอตู้รอบแรก Xinyan ก็กูก็เยอะอยู่แล้วนะเนี่ยไป เอาว่ะ อีกสองอีกสามโลเท่านั้น ต้องมาแล้วป่ะได้สองครั้งนะ เฮ้ยชอบ กูว่าแว่นแว่นแว่นไม่ช่วยแว่นไม่ช่วย ฮึ <laughs> จบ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 แยกย้ายด้วย <laughs> นี่แลกเปลี่ยนด้วย Stardust เอายังมีอยู่นี่หว่า ยังมีอยู่นี่หว่านี่ไงอีกห้าโล เอออีกห้าโลทุกคนมันยังไม่อยู่แต่เพียงเท่านี้แต่ตอนนี้เราไปเปิดล่อในตู้นี้ก่อน <laughs> ไปก่อนไปก่อนไปก่อนเราเราเบรกก่อนเราเบรกก่อน <laughs> เราไปตู้นี้เสร็จปุ๊บเราสลับกลับมาตู้นี้แล้วก็เปิดแบบการเล่นทีเผลอทีเผลอมันต้องตกใจบ้างแหละ เออต้องตกใจ เออได้มาเป็นหมอแบ็คแคทเซลมาถึงอาจตกใจกลับไปตู้นู้นเขาเรียกว่าเปิดสลับเปิดแบบสับขาหลอกสับขาหลอกมีโฮโยมีโฮโยนะครับแบบประมวลผลไม่ทันประมวลผลไม่ทันก็เดี๋ยวจะแบบให้ทองมารัวๆให้ทองมารัวๆแน่นอน ไปเลย <laughs> ตกใจได้เกลือ <laughs> ผมว่าให้เวลาเซิร์ฟประมวลผลนิดนึงก่อน เซิร์ฟก็บอกว่า เฮ้ย ไอดีนี้เปิดเยอะนี่หว่า เฮ้ย ไอดีนี้ stream อยู่ เราต้องให้เขาแล้วเปล่า เราต้องให้แบบตัวดีๆกับเขาแล้วเปล่า เขาจะได้ทำการ stream ได้แบบเพื่อให้เป็นการโฆษณาเกมของเราได้ดียิ่งขึ้นนะโยโย่ก็แบบเห็นเช่นนั้น แล้วโยโย่ก็เคยปรับ rate ปุ๊บเขาดัน rate ขึ้น Xiao เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๊บ แล้วก็กดตกลง แล้วกดยืนยันครั้งหนึ่งผมก็เลยกดหลังจากตรงนั้น แล้วมันก็ต้องมา <laughs> เออ ติดแล้ว อันสุดท้ายครับทุกคน ไป ม่วงว่ะ ม่วงว่ะ เดี๋ยวหน้ามาเดี๋ยวหน้ามาเออ อย่างน้อยก็เป็น Diona ยังได้อยู่ อ่ะ ผลประกอบการทุกคน ตัวละครนะฮะ วิว พี่ Xiao พี่ Xiao มา ซี หนึ่ง นะครับ Baidou ซี หนึ่ง ต่อที่ Xinyan <laughs> Xinyan ซี สาม นะครับ วันนี้ แต่ตัวที่สำคัญคือ Diona นี่แหละ Diona นี่แหละ Diona เนี่ยมันเพิ่ม เอาว่าเรียบร้อยครับ ซี สอง ทำการเปิดโล่ให้เพื่อนด้วย แล้วก็ขึ้นถึง ซี สาม ครับ เพิ่ม Signature Mix สามระดับเพิ่มการฮินนะครับ เราจะไม่ฮินธรรมดาอีกต่อไป เราจะฮินแบบไร้ร่องรอย เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับวันนี้นะครับ ผลประกอบ เอ่อ ผลประ แบบผลประกอบการก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะผมว่า ถ้ายังไงก็ถ้าชอบคลิปอะไรแบบนี้นะครับ คอนเทนต์อะไรแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมอย่างดีเยี่ยมเลยสำหรับวันนี้นะครับ Play Story เล่นเป็นเรื่องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม เจอกัน บาย